ผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้ไปจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามันนะคะ มีการไปสั่งการคุมเข้มความมั่นคงในบริเวณนั้น หลังจากที่มีปัญหาการทำผิดกฎหมายทางทะเลอยู่หลายเรื่องด้วยกันนะคะ ขณะเดียวกันก็ต้องการที่จะเตรียมจัดตั้งสอปชด จะเน้นการเชื่อมต่อการทำงานทั้งทางบกทางทะเลในการแก้ปัญหายาเสพติดและภัยความมั่นคงค่ะ พลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการขับเคลื่อนการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยคุกคามที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนหรือว่าผอ.สอปชด ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานในพื้นที่กองทัพเรือภาคที่สามที่ดูแลความมั่นคงทางทะเลฝั่งอันดามันและประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมทั้งพบกับหน่วยงานในพื้นที่ทั้งฝ่ายปกครองตำรวจศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคสามหรือสอนชนภาคสาม สอนชนภาคสามได้รายงานสถานการณ์ความมั่นคงทางทะเลฝั่งอันดามันก็พบปัญหาการกระทำผิดกฎหมายทางทะเลหลายมิติทั้งปัญหาการทำประมงผิดกฎหมายการโยกย้ายถิ่นฐานโดยไม่ปกติในมหาสมุทรอินเดียของชาวโรฮิงญาและระบุถึงข้อจำกัดด้านปฏิบัติการอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรน ผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้ชี้แจงถึงโครงสร้างสอปชดที่นายกรัฐมนตรีริเริ่มตั้งขึ้นเพื่อแก้ปัญหาชายแดนในทุกพื้นที่เน้นบูรณาการทุกหน่วยงานโดยลงนามในคำสั่งตั้งศูนย์เฉพาะกิจป้องกันและปราบปรามยาเสพติดที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้านทางบกทางทะเลทางอากาศ โดยจัดโครงสร้างเป็นหน่วยเฉพาะกิจสามชุดค่ะเพื่อสนับสนุนภารกิจป้องกันและปราบปรามยาเสพติดให้เหล่าทัพรับผิดชอบหลังจากที่พบการลักลอบขนยาเสพติดใช้ไทยเป็นทางผ่านไปยังประเทศที่สามทั้งทางบกทางทะเลและทางอากาศ
จะลงไปดูการตรวจค้นตรวจเยี่ยมบนเรือประมงนะครับ อ่าเดี๋ยวลงเรือได้เลยครับ
ผู้บัญชาการทหารสูงสุดก็ยังไปตรวจเยี่ยมการปฏิบัติของกองทัพเรือภาคที่สามบนเรือหลวงกระบี่นะคะมีการกล่าวย้ำการปฏิบัติที่เชื่อมกับทางบกและทางทะเลโดยเฉพาะการปราบปรามยาเสพติดและย้ำถึงการบังคับใช้กฎหมายที่เข้มข้นประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและยืนยันถึงการสนับสนุนกองทัพเรือในด้านยุทโธปกรณ์ทั้งเรือรบและระบบอาวุธทันสมัยค่ะ